จดเลย
สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ
ดูตัวสั่งฟ้ามาให้
ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ
อาพี่ละ
เสร็จแล้วเอามาที่คนแรกก็แล้วกันนะครับ มาที่เอกอภิวัตรนะครับ
อ๋อเห็นอยู่
โอ้ย ผู้เบาจากเมืองราชสีสไลด์นะฮะเอาในช้อนจับช้อนขึ้นมา อ่าเย้เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
ไม่เอาไม่ได้แล้ว
อ่าโอเค ไปตักออกมา ตักออกมากินสิ เออ
เอามือไทยป่ะ
เออออมอุทัย
เฮ้ยผมก็เลยจะเอาเข้าปากดู
ปุ๊บเฮ้ย
อุ้ยอร่อยมากเลย
อร่อยไหม เป็นไง
เป็นไงบ้าง
เอาหมูไทยเป็นไง
ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ
ให้มันจืดวะ
หืม
เอา
รอ
อ่า คนแรกคะแนนติดลบแล้วสอง
เอาเอา
วัดศิวดล
ฮะอะไรเนี่ย
อันนี้แหละ
ออมเนี่ยเหรอ
เป็นไง
ทำไมได้คำหนึ่งเอาอืม
คำใหญ่มากเลยอ่า
ขาดกินได้หนึ่ง เขา เต็มกี่คะแนน
คะแนนเต็มสิบ
แต่ทุกคนมีสองคะแนน ห้าคน
ฮะ
มีคนละสองคะแนนเต็มสิบไง
ตาตัน ของนานยัง
ถ้ากูนั่งหกคนเองนะ
เต็มสิบใช่ไหม
เออเต็มสิบ
มันนัวนะ แต่มันไม่นัว
มันเหมือนขาดอะไรไปใช่ไหม
อืม
เออ
ไม่แต่แบบมันนัวอยู่แต่ว่า
ตอนแรกตอนแรกอร่อยเออแต่มันไม่
ไม่เอกเอกให้เท่าไหร่เต็มสิบ
มันไม่มีอันนี้หรือเปล่า
บอ
ไม่ไม่ตอนแรกมันมันนัวนะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่เอก
เธอมัน
แต่พอมันอยู่
มันไม่มีผักชีลาวฉันว่านะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหมือนมันยังขาดอะไรอยู่อ่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เจ้าปลาแดกกับใส่หลายเหรอเดีย
หมายถึงเอาเอารสชาติเอารสชาติ
ข้าวคั่วบอ
เออเดี๋ยวให้กับขัวบอ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ข้าวคั่วบอ
ไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่หรอ
คาเบียร์
เออต้องใส่ข้าวคั่วดิฉันว่า
ไม่ฉันไม่ชอบใส่
ใช่
อุ้ยอย่ากินเด้อมันสิดื้อ
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า
อืม
เอก ห้าคะแนนให้น้อยมากเลยนะนัดพี่เสียใจว่ะไอสัตว์เอ้ย
เอานั้นเลย
เสียใจวะ
เอานัดให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน คะแนนเต็มสิบ
ให้สิบคะแนน
เลิศ แต่มันอร่อยมาก
ไม่เพราะว่าไม่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนไง
อ้าว เจ๊เพชรพลอย
เดี๋ยวเขาจะตัด
ฉันขอกินต้มไก่ได้ไหมฉันไม่กินเนื้อ
อ้าวไม่กินเนื้อเหรอ
อืม
เราไม่บอกจะได้เอาหมูมา
ไม่เป็นไร
ดมกลิ่นก็ได้
แต่ฉันว่ากินน่ะได้
โอเค คะแนนเต็มสิบให้กลิ่นเท่าไหร่
ให้กินเก้า
โอ้เลิศมันมาด้วยกันค่ะ ทาซาน
ก็คือถ้าละถ้าต่ำกว่าเก้าก็คือได้ลงรถเดินแล้วนะ
แล้วเดินเอง แล้วเดินเองกลับบ้าน
ได้เดินแล้วนะ
เอา
ไม่แล้วก็คือ สรุปจะรู้คำตอบใช่ไหมว่ามันขาดอะไร
ฮะ
ให้แปด
อืม
แต่ว่ามันขายครอบครัวนะ
ไหนฉันกินหน่อยสิ
ราคามาตรฐาน
แต่ฉันทำให้เธอกินทุกรอบฉันก็ไม่ใส่ข้าวคั่วนะ
สิบนะ
สิบ
บ้านเธอน่ะสิบนะ
อืม
แต่ไม่แต่ฉันก็ไม่ใส่ข้าวคั่วนะ
เนี่ยแต่ทำไมมันสิบวะ
ปลาร้าหรือเปล่าฉันว่า
ฮะ
พี่จะใส่น้ำตาลไหม
ไม่มันแซ่บนะ
ใส่สินะใส่อยู่มั้ง
มันอร่อยกลมกล่อมคนภาคกลาง
เออ
แต่ว่าถ้าคนอีสานจะกินเข้มข้นกว่านี้
เออ
เออ หรือว่ามัน
ไหนดูสิ
หรือว่าถือว่าโดมเป็นคนภาคกลางวะ
หรอ
กลางวะ
ไม่แต่ว่า
หูยูมันเสียบแต่มันเสียบบ่สุดไงเข้าใจบ่เออ
เออ
เออ
มันได้อีกไง
โอ้ยอันนี้
มันอร่อย
มันขาดเกลือใช่ปะ
ทาซานใส่อะไรทำไมเหม็นๆเนี่ย
คนละอันนะนี่
เฮีย
เหม็นมากเลยทาซานโอ้ยกินไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ
ก้นปลาเนาะ
ไหนมาสิเอามาชิมสิ
ไม่ไม่ฉันรู้แล้ว
อืมไปว่างไกลแล้วนะ
ฉันรู้ละ
อืม
รู้ว่า
ฉันว่ามันน่ะนัวอยู่แต่ว่า
แต่มันมีแต่
มันไม่นัว
ที่มันไม่นัวเพราะว่ามันเป็นน้ำจากบวบบวบมันเลยแบบเหมือนน้ำมันออกเยอะแล้วแบบมันเลย
ไม่ไม่อันนั้นแหละคือหวานอันนั้นแหละคือทำให้
จืดอะ หรือเปล่า
ไม่ครับ
มันอร่อย
แล้วมันพ่อปลาร้าปลาร้าบ่นัวบ่เป็นปลาร้า
ไม่ใช่หรอ
เออฉันว่าปลาร้าป่ะ
โอ้ยแซ่บปะนั่นล่ะ
นะต้นต้มไก่เขาขอมักต้มไก่อีเดี๋ยวว่าขอขอสูตรต้มไก่แห้งอยู่
เออต้มไก่เลิศ
มันเปรี้ยวมันโดนใจ
แซ่บปะนั่นล่ะแจ่วแซ่บปะนั่นอีก
เนี่ย
ก็จะ สมัครเด้อ
แซ่บคัก
อ่อมเนี่ยมันอร่อยเพราะผักนี่แหละ เพราะมันจะได้ความหวานของผัก
อืมมันไม่อร่อยเพราะกุ้งไงมันอ่อนเลย
ใช่
ถ้าอ่อมอีกรอบนึงยิ่งจะอร่อย เพราะยิ่งผักเละมันยิ่งอร่อย
อืม
อืม
เพราะมันจะหวานแล้วมันจะนัวใช่
มันเปื่อยยังหวานออก
เพราะว่าผักแต่ละชนิดอ่ะมันมีอูมามิอยู่ จริงอันนี้เรื่องจริงนะเขาเรียกว่าสารอิโมโตน <laughs> อิโมโต
มาตอน
อืม
การดิจิตอลได้กันยัง
ได้กันแล้ว ต้มไก่เป็นไงบ้างต้มไก่
อืม อันนี้อร่อย
ต้มไก่แซ่บ
เอ้ย
เลิศ
แม่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้มไก่อะ
ต้มไก่เป็นดาววันนี้ต้มไก่เป็นดาว
ผักกาดดองตานกพิราบ
ไม่ฉันเอาต้มไก่ก่อนแป๊บนึง
ต้มไก่เป็นดาวจริง
ที่เห็นตับเมื่อกี้
เปะต้มไก่
เป๊ะ
อืม
เป๊ะอยู่ตอนนี้
ต้องน้ำสีนี้ใช่ไหม น้ำสีทอง
ใช่ต้มไก่ต้องต้มให้มันเป็นน้ำสีทอง
อีกสักพักจะไปทาง บ้านแพ้วแล้วนะ
ไม่แต่อร่อย
ผักอีเดือดจะ
อร่อยอยู่
เอ้า
เบิดซ้ำเนี่ย
อันนี้
มันไม่แพ้แล้ว
ฝนตก
ว่าซื้อส้มต้มไก่ต้มหยังนี่ไม่มีผู้ใดเขากินเย็นดอกนี่ดิเขากินห้อน
แมน
กินตอนเช้าป่ะเพราะกินเย็น
สิวดลเอาไปสิ
ไปห้องน้ำไหมไปห้องน้ำอีกไหม
ไปเถอะไปสิวดล
เธอรู้สึกหรือยัง
เดี๋ยว
ฉันต้องเจออะไรมาทั้งหมดทั้งตลอดทางข้างทางอ่ะพวกเธอเพิ่งมาเจอไง แต่ฉันต้องเจอตลอดเวลาขึ้นรถน่ะ
มุกจืดมาก
เออ
เดี๋ยวเจออะไรก่อนขึ้นรถคือหลับ
พี่ละช่วยด้วยน้องไม่อยากถูกฉีดยา
อะไรครับ ฉีดยาอะไร
ปลาหมอปลาไม่ต้องกันอายปะอายแล้วเร็ว
อ้ากูเหนื่อยจังเลยโว้ย
เอ้าอย่างหน่อยกูมีมูลแล้วเหรอวะ
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
แต่ว่า ค่าเฉแต่ค่าเฉลี่ยคะแนนเต็มสิบตอนเนี้ย ผ่านแล้วนะ
เย้
แต่ว่าพี่ให้ผ่านนะออมนะ
นะ
พี่ว่ามันอร่อยนะ
อร่อย มันกลมกล่อม
เออ มันอร่อยนะ
เอาไปแล้วไม่กินเหรอ
อร่อย
มันเหมือนต้องแบบว่า
จริง
ปลาร้านิดผงชูรสหน่อย
เพราะเขาที่ว่าเป็นใช่ไหมข่อยมันก็อร่อย
เนี่ย
เธอรู้ไหมว่าทำไมอยู่บ้านฉันถึงอร่อยมาก
ทำไม
รู้อะ
เพราะเนื้อมันติดมันเยอะ เธอเข้าใจไหม เนื้อฉันเอาเนื้อเสือมาทำ
แล้วเป็นอะไรไม่ไม่ได้ใส่อย่างนั้นไง
บ่มี อันนี้บ่มีเสือมีแต่เนื้อ
เออ
น้ำมันน่ะ
เศษ
เนื้อเสือมาทำแล้วก็
อะไร
ไม่รู้พี่น่าบอกใส่น้ำมันด้วย
ใส่นิดหยดนิดหนึ่งเพราะว่าเนื้อไม่มันไง
ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันมันมีเดี๋ยวนี้
มันไม่ถึง
เนี่ยมาแบ่งเอาจะเอาอย่าง
แต่บ่ อีหยังบ่แม่เบิ่ง
เนื้อเสือ
แสบแสบ
คนชอบปกติอะคนน่ะ
เอาเอาตำบักหุ่ง
มนุษย์เราอะชอบกินอะไรที่มันมันอยู่แล้ว ถ้าแล้วมันเนื้อน่ะ มันจะมีความหวานและความหอม
จ้า
เอายังกันไหม
ความหอมกับบัก
เอาแม่นะ
แบ่งเอา
กระปูโอ้ย
อืมเอาจักตอนสองตอนก็ได้บ่เบิด
แม่ แสบตำฮงแสบอีดีอันสูตรมาแต่ราศีได้เนี่ย
นั่งล่ะ กินมือใครคะ อืม
อืม แล้วเอานี่บอลกับหมก
อีหยัง
เริ่มกดดันแล้ว
ยกไปเลยค่ะ
โอ้
มันกดดันมันกดดัน
เอาหมูไหม
กินโลด
ตักเอานี่ไหมใช่ตัก
ได้ยินเจ้าว่าอยากกิน
อยากอยู่
อืม
แม่
พอลูกพอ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 
ฉันรู้แล้ว
ใช่ยังล่ะ
เออเดี๋ยวแม่หาแนวมาใส่
ตาแม่
แต่อ่อมมันอร่อยแล้วนะถ้าอร่อยไปกว่านี้มันจะอร่อยแบบไหนวะ
ไม่มันอร่อย
อีปูนี่ดิเอาบ่เอาอีปูดอง
มาเป็นป้าแบ่งไปแหวนะ
เธอ กินผัก
เอามาเป็นป้าแหวจังเลยนะ
อืม
เอาตักอันผักบักกะน้อยใส่อันซ้อนให้แล้วก็ตักน้ำใส่นะ
อืมอันนี้คือผักปากกาหน่อย
อะไรวะ
โอ้ยเออเนี่ยบักกะน้อยบ้านฉันเรียกผักกะ
นี่บ่
เบาไปวันนี้
น้อย
มันจะเอิญนี่อย่างวะ
มันงอนอยู่
บ่ผู้นี้ผู้นี้บ่ให้กินผักแม่ก็เลยบ่หัวามันคือผักอีหยัง
บวบ
อืม
บวบหวาน
ไม่แต่
ข้าวปุ้นเนี่ย
แต่ผักมันยังไม่สุกดีเลย
นี่มีอยู่
มันยังไม่อ่อนเลยเนี่ย
อืมใช่ใช่
อืม
อืม
มันต้องเละๆเนาะ
อืม
ที่หาเนื้อใช่ไหม
นัดคะแนนเต็มสิบพี่ให้สองร้อยเจ็ดสิบ
ไม่
เนี่ย
เมื่อกี้ฉันขอพูดใหม่ได้ไหม
พูดว่า
ฉันให้สิบเอ็ดนะ
ไม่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 
เอาไหมคะ ไข่พะโล้ค่ะ
บอกครับ
กินมา
นี่
มันไม่กินใคร
โอ้ยมันอยู่หน้าแล้วล่ะ
ไม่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  เธอ ความรักของคนมันมีให้กันแค่นี้แหละ
เอา
มีมันรักน้องแค่เจ็ดจุดห้าไง
กาดดองเข้มบ่ล่ะล่ะแซ่บบ่
เห็นไหมล่ะ
ก็เธอบอกว่าคะแนนเต็มห้าไง ฉันให้เจ็ดจุดห้า อืม ประกาศบอแม่
อืมอืม
ผักกาดดองตา
อันอันนี้ นกพิราบโอ้
โอ้ตาลกพิลาบ
เป็นยังไง เคี้ยวเข้าไปแล้ว
แบบ อร่อย
เห็นอยู่
มันมี
ไหนดูสิ
เอ่อ
อร่อย
โมเลกุลของน้ำผักเป็นยังไง พอกินเข้าไปแล้วส่วนผสมมันจะมีเอ่อ
อืม
อูมามิ
ไม่เค็มมาก
อูมามิ
แลค
มันบ่เข้ม
แลคโตบาซิลัส
มีแลคโตบาซิลลัสคูณสอง x x p W O ยกกำลังสองคูณสาม
เราจะตีบ้าไปดอก
พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้
ไม่เหมือนเดิม
มันแปลกๆในปาก
โอ้
โอ้โห
อ่าโอเค พี่น้องครับ ไปพอกันคลิปหน้านะครับ